สวัสดีค่ะหยกริลดารวีเลิศค่ะ
สวัสดีครับสมภพรัตนบุรีนะครับนี่คือติ่งข่าวสุดสัปดาห์นะครับเหมือนเดิมฮะวันอาทิตย์ครับเอาสักสามเรื่องกันแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะสามเรื่องก็ต้องเอาเรื่องใหญ่ๆก่อนกรณีเรื่องบ่อนการพนันโอ้โหนี่ใกล้บ้านเรามากเลยนะพี่อยู่ตรงแฟลตปลาทองเก่าหรือรังสิตซิตี้ปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ครับบ่อนพนันออนไลน์เนี่ยยังตามจับสารวัตรซัวอะไรต่ออะไรไม่ได้เลยนะครับนี่มีบ่อนอยู่ใกล้ Workpoint เลยนะครับอยู่แฟลตปลาทองนะฮะตอนนี้เขาชื่อรังสิตซิตี้ฮะ เป็นบ่อนแต่ว่าเข้าไปจับแล้วเจอแต่เครื่องมือการเล่นไม่เจอนักพนันนะฮะผบตรยังไม่ได้เด้งห้าเสือนะครับระหว่างที่ทำรายการเนี่ยไม่รู้เด้งหรือยังแต่ตอนนี้ยังไม่เด้งแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องสืบสวนกันต่อนะฮะแต่ถ้าสืบสวนไปสืบสวนมามีมูลเนี่ยเดี๋ยวได้กระเด็นกันอีกฮะ
ซ้ำร้ายไปกว่านั้นไอตอนที่บุกไปไม่มีตำรวจสักคนเลยค่ะพี่
วันหยุดหรือเปล่าฮะเขาไปแอบปะแป้งเล่นน้ำสงกรานต์หรือเปล่าฮะ
อ่ะเดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องหนึ่งก็ใหญ่พอๆกันเหมือนกันเรื่องการที่กกตไปดูงานต่างประเทศค่ะ
ครับไปดูงานต่างประเทศนะครับระหว่างที่ผมพูดอยู่เนี่ยเพิ่งจะทยอยกลับกันนะไปกันตั้งแต่วันที่สี่นะครับแล้วมันใกล้เลือกตั้งแล้วอีกไม่กี่วันไม่รู้จะไปขยันไปดูงานอะไรนักหนานะครับถ้ามัวแต่ดูงานอย่างนี้แสดงว่าไม่ค่อยพร้อมเป็นกกตนะครับแต่เขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าเรื่องที่ประชาชนไม่อยากให้ทำคือไปดูงานแต่เรื่องที่ประชาชนอยากให้ทำเนี่ยนะฮะประเภทพวกนะขยายวันเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยนะครับหรือแม้แต่นะครับการทำบัตรไม่ให้มันโหลเนี่ยมีชื่อพรรคมีโลโก้พรรคหน่อยได้ไหมนะชาวบ้านก็จะได้เลือกถูกพรรคถูกคนนะครับจะได้ไม่บัตรทรงบัตรเสียอะไรเงี้ยไอ้เรื่องพวกนี้ไม่ยอมทำไม่รู้เป็นยังไงนะกกตเนี่ยนะ
เดี๋ยวว่ากันวิเคราะห์กันในประเด็นต่างๆเหล่านี้เกี่ยวกับกกตเพราะว่าเรื่องเก่าเมื่อปีหกสองนี่ยังเคลียร์ใจไม่จบเลยนะเนี่ย
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งโอ้ <laughs> มันเหมือนคำถามไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันนะพี่กุนขแมร์กับมวยไทยอะไรมาก่อนยังไม่ทันได้คำตอบแล้วนี่มีดราม่านักชกบราซิล
เออผมว่ามันเกิดพร้อมๆกันนะฮะมันก็มีหลักฐานนะศิลาจารึกอะไรต่ออะไรนะครับมีเป็นพันปีทั้งคู่แหละแต่ประเด็นคือกุนขแมร์ก็มีมานานมวยไทยก็มีมานานคำถามคือทุกวันนี้อะไรมัน popular มากกว่ากันมากกว่า มากกว่าที่มันจะกลายเป็นประเด็นการเมืองให้บ้านพี่เมืองน้องต้องมาเกลียดชังกันนะครับต้องค่อยๆพูดค่อยๆเรียบเรียงอย่างไม่มีอารมณ์นะครับ
อ่ะสามเรื่องนี้นะคะว่ากันมาเลยพี่ติ๋งเรื่องแรกค่ะ บ่อนการพนันที่เขาบอกคนแถวนั้นน่ะรู้หมดเลยรู้แม้กระทั่งว่าเจ้าของบ่อนเนี่ยเป็นคนมีสีรู้แม้กระทั่งว่ามีตำรวจมานั่งกินข้าวฟรีรู้แม้กระทั่งว่าตำรวจมาบอกว่าอย่าไปจอดรถขวางเขาเดี๋ยวชาวบ้านร้องเรียนเดี๋ยวความแตก
ครับ ครับ ถ้าพูดแบบละครไทยก็ไอ้จุกอีแกะไอ้ชดอีช้อยทุกคนรู้หมดนะครับ <laughs> ไม่รู้แต่พี่ดาบพี่จ่าเท่านั้นแหละครับแต่บังเอิญว่ามีดาบคนหนึ่งมันเป็นเจ้าของบ่อนเนี่ยนะครับเนี่ยฮะตำรวจต้องร้อนอีกแล้วหนึ่งนะครับประเด็นคือที่เพจสายไหมเขาเอาคลิปมาปล่อยนะครับบ่อนกลางเมืองรังสิตเพราะได้รับแจ้งจากชาวบ้านแถวนั้นนะครับว่าเป็นบ่อนใหญ่ฮะอยู่ที่รังสิตนะฮะเขาเรียกว่ามาเก๊าเมืองปทุมฮะเขาอยากขอความช่วยเหลือให้ไปถ่ายคลิปให้ไปเผยแพร่ ให้ตำรวจร้อนตัวหน่อยนะฮะในแฟลตปลาทองเนี่ยนะครับพื้นที่สภ.ปากคลองรังสิตเนี่ยปทุมเนี่ยนะครับตอนนี้เดือดร้อนมากเพราะบ่อนมันใหญ่ลูกหลานเปิดเทอมก็เข้าไปเล่นนะฮะหมดเนื้อหมดตัวกันมาก็มาขอเงินกันไปอีกนะครับชาวบ้านก็เอาแฟลตไปขายไปเซ้งกันนะฮะพวกชาวบ้านตอนนี้ร้องเรียนมาแล้วว่าทุกข์ร้อนเป็นอย่างยิ่งนะครับและที่สำคัญนะฮะเจ้าของบ่อนเส้นใหญ่เป็นตำรวจเนี่ยนะฮะเขาก็เลยไปร้องเพจสายไหมฮะแต่เขาไม่เปิดเผยรายชื่อนะชาวบ้านกลัวจะโดนนะฮะ
ทีนี้การเข้าไปตรวจค้นแน่นอนแหละเราเราชาวบ้านทั่วๆไปไม่มีทางที่จะบุกไปได้เดี๋ยวโดนข้อหาบุกรุกเข้าไปอีกแน่นอนต้องพึ่งตำรวจแต่ปรากฏว่าตอนที่ไปบุกอะพี่ไม่มีตำรวจสักคนเดียวได้ยังไง
ก็มีแต่นักข่าวนะเขาเรียกว่ากองทัพนักข่าวพากันไปทุกสำนักเลยนะครับเพราะประสานกันนิติบุคคลของแฟลตปลาทองนะนะฮะ คุณฉัตรชัยเนี่ยฮะตัวแทนนิติบุคคลเขาบอกว่าตอนนักข่าวไปพยายามติดต่อสภ.ปากคลองรังสิตนะครับเจ้าหน้าที่บอกไม่สามารถตรวจสอบได้เพราะไม่มีหมายค้นการขอหมายค้นต้องมีหลักฐานเพียงพอไม่งั้นอาจจะโดนข้อหาบุกรุกนี่ตำรวจเขาพูดนะครับสุดท้ายนิติกับกองทัพนักข่าวก็เลยบุกเข้าไปเองฮะงัดรั้วสังกะสีและถีบประตูเข้าไปดูนะครับ
ไปพี่นำเข้าเลย โอเค
แน่นอนนะครับลักษณะของบ่อนก็อยู่หลังแฟลตปลาทองนั่นแหละครับเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยตารางวาจอดรถได้ประมาณห้าสิบคันนะฮะอาคารชั้นเดียวมีสองหลังฮะสีส้มกับสีเขียวข้างหลังผมนี่นะฮะข้างในติดแอร์อย่างดีฮะมีการกั้นเป็นห้องมีห้องแคชเชียร์ห้องน้ำห้องครัว รองรับการเล่นการพนันทุกรูปแบบเลยนะครับทั้งไฮโลไฮเทคกำถั่วเสือมังกรบาคาร่านะครับและที่ริมรั้วนะฮะ พบกองสายไฟของกล้องวงจรปิดนะฮะเพิ่งถอดทิ้งไปนะแต่ลืมเอาสายไฟไปเข้าใจว่าคงจะร้อนร้อนหล่นๆนะครับก็เลยรีบหน่อยนะครับ
ค่ะ
นะข้อมูลเขาบอกว่าบ่อนนี้เป็นของเสี่ยแอดฮะเจ้าของบ่อนคนปัจจุบันเป็นตำรวจนะฮะยศดาบตำรวจสังกัดพื้นที่ปทุมนี่นะครับนะผู้การปทุมรับทราบด้วยนะครับเปิดบริการมาประมาณสองเดือนด้วยกันนะฮะคนจะเยอะมากศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะและเปิดประมาณบ่ายสามโมงปิดอีกทีก็นู่นนะฮะหกโมงเช้าของย่ำรุ่งอีกวันหนึ่งนะครับ
ฟังฟังดูแล้วเนี่ยก็ตอนแรกเข้าใจว่าที่ตำรวจไม่รู้เนี่ยเพราะว่าบ่อนมันไปอยู่ในรกในพงในป่าในเขาก็หรือเปล่าก็เลยมองไม่เห็นแต่เอาจริงๆมันก็โฉงชางอยู่นะคะแถมชาวบ้านรู้ข้อมูลละเอียดยิบเลยแถมที่สำคัญบอกเนี่ยมีรถโลโก้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาคนมาเล่นที่นี่ด้วยลักษณะแบบ service น่ะ
ครับแหมปทุมมันมีเขาเหรอมันมีเขามีลกมีพงฮะปทุมธานีนะฮะชาวบ้านบอกความที่ว่าเจ้าของบ่อนเป็นตำรวจเนี่ยฮะก็เลยกำชับคนในพื้นที่นะฮะกำชับคนดูแลพื้นที่ว่าห้ามลูกค้าไปจอดรถบังหน้าบ้านคนอื่นเขาเดี๋ยวจะโดนฟ้องโดนร้องเรียนนะบ่อนนี้เขาบอกว่าเล่นได้เสียกันเป็นล้านนะครับแล้วมันค่อนข้างเข้มงวดตรวจคนออกคนเข้าเป็นประจำนะฮะไม่ใช่ใครจะเข้าไปเล่นได้ต้องเป็นขาประจำนะครับและบางครั้งมีรถตู้เนี่ยเจ้าปัญหาที่บอกว่ามีโลโก้สำนักงานตำรวจแห่งชาติติดอยู่ด้วยมันส่งนักพนันด้วยนะครับนี่ฮะรับจ็อบหรือเปล่านะครับป้อมมาอยู่ห่างจากบ่อนแค่สองร้อยเมตรชาวบ้านก็บอกนะครับเหมือนกับอยู่ห่างกันประมาณสัก สองพัน กิโลนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นตำรวจก็เลยเข้าไปกินข้าวฟรีได้บริเวณร้านอาหารที่อยู่ตรงข้ามบ่อนการพนัน บ่อยๆนะครับนี่ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลมาอย่างนี้เลยครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าไอ้ตอนที่เข้าไปบุกมันเป็นฉากแอคชั่นมาก อันนี้เป็นภาพติดตาตรึงใจมากว่าไม่มีตำรวจเลย อันนั้นดอกหนึ่งแล้วนะกับอีกอันหนึ่งก็คือถ้ารู้ถึงขนาดเนี้ยเป็นข่าวขนาดเนี้ยตอนที่บุกเข้าไปถ่ายรูปอุปกรณ์โต๊ะพนันไอ้ตัวชิปตัวอะไรต่างๆมาได้เป็นหลักฐานทุกอย่างแบบนี้แล้วห้าเสือนี่ไม่รอดแล้วใช่ปะ
ครับ ยังรอดอยู่ครับตอนนี้ยังรอดอยู่นะครับผู้กำกับพันตำรวจเอกณรงค์เอี่ยมระหงผู้กำกับสภ.ปากคลองรังสิตเนี่ยนะครับบอกว่าบ่อนดังกล่าวเนี่ยมันปิด
อ้าว
และมันเลิกเล่นไปนานแล้วนะฮะคาดว่ามันคงแอบมาเปิดเล่นกันเป็นครั้งเป็นคราวนะฮะตอนเช้ามืดได้ให้ชุดสอบสวนไปตรวจสอบไม่พบความผิดปกตินะฮะชุดสอบสวนก็เลยเดินทางกลับและไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวจะเข้าไปเป็นความผิดฐานบุกรุกนะครับผู้การปทุมก็ออกมาพูดแล้วนะครับบอกว่ายังไม่มีคำสั่งเด้งห้าเสือสภ.ปากคลองรังสิตนะครับได้ให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบเพียงอุปกรณ์การเล่นเท่านั้นเองแต่ไม่พบนักพนันนะและให้ผู้กำกับเนี่ยนะครับรายงานเรื่องนี้นะครับนะฮะหลังจากเป็นข่าวได้ประมาณสักวันสองวันสุกดิบดีแล้วนะเลิกผานาทีพร้อมตำรวจก็พร้อมเช่นเดียวกันนะ
อ้าว
ผู้กำกับสภ.ปากคลองรังสิตพร้อมกับพนักงานทั้งหมดเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ นะก็เจอหลักฐานอย่างที่บอกกันนะครับและเอารถหกล้อมาขนอุปกรณ์การเล่นพนันไปไว้ที่สภ.ปากคลองรังสิตนะครับเขาบอกว่าเอาหมายศาลมาเพื่อค้นหาพยานหลักฐานไปประกอบการสอบสวนเก็บร่องรอยนิ้วมือแฝงตามอุปกรณ์ต่างๆบันทึกภาพไว้เรียบร้อยอย่างดีเพื่อสืบสวนสอบสวนขยายผลหาเจ้าของบ่อนและผู้เช่าอาคารนะจากนั้นจะเอามาสอบสวนดำเนินคดีนะครับการดำเนินคดีกับบ่อนเนี่ยนะตำรวจนะคุยกับนักข่าวว่าอาจจะทำไม่ได้เนื่องจากตอนนี้มีเพียงอุปกรณ์นะไม่พบคนเล่นเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะไปแจ้งคดีแจ้งข้อหาอะไรกับอุปกรณ์ได้นะครับ
จะไปแจ้งข้อหากับอุปกรณ์ได้ยังไง ต้องไปแจ้งข้อหากับคนครอบครองแล้วก็คนไปใช้อุปกรณ์นะสิพี่
ครับ
ความหมายของตำรวจก็คือว่ามันยังไม่เห็นคนเล่น มันก็เลยยังทำอะไรต่อไม่ได้ มันต้องมีความผิดซึ่งหน้า อันนั้นก็เรื่องนึงเอาก็ว่ากันไปตามขั้นตอน แต่ว่าบ่อนเนี่ยเยอะมากจริงนะพี่ตินะ ทั้งออนไลน์ทั้ง onsite แบบนี้จนกระทั่งคนเขาแซวกันไปแล้วว่า โอ้โห ยุคนึงอ่ะมี โอท็อป one ตำบล one product
ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยมี one สภ one บ่อนการพนัน
มันวันสภหรือว่า ที ทู บ่อนการพนันกันแน่นะครับมันอาจจะไม่ใช่หนึ่งนะครับอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ใครจะไปรู้นะครับนี่ผบตรนะฮะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสเนี่ยสั่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วนะฮะสูงกว่าผู้การจังหวัดนะฮะให้ตรวจสอบใครผิดก็ว่าไปตามผิดแหมพูดอีกก็ถูกอีกนะพูดสิบครั้งก็ถูกสิบครั้งนะครับและเรื่องที่มีการเอาสติ๊กเกอร์โลโก้สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปติดเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามันไม่ใช่รถของตำรวจแห่งชาตินะน่าจะเป็นคนที่เอาไปติดตั้งและแอบอ้างนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ต้องสอบสวนนะครับผบตรลืมอะไรไปหรือเปล่าฮะ
ค่ะ
ผบตรลืมไปนะครับว่าชาวบ้านเขาบอกว่าไอ้คนที่เป็นเจ้าของบ่อนนะมันเป็นตำรวจนะยศดาบตำรวจครับ
ดราม่าเก่าเนี่ยยังไม่ทันเคลียร์เลยนะที่หยกบอกว่าคล้ายกับไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนก่อนที่เขาเถียงกันอะว่ากุนขแมร์กับมวยไทยอะไรมาก่อนกันดราม่าใหม่ก็มาแล้วค่ะนักชกบราซิลโดนยึดแชมป์ไป
ครับ นักชกบราซิลนี่ไม่ใช่นักชกเขมรนะครับแต่นักชกบราซิลในปากไวนะไปพูดและพาดพิงถึงมวยไทยนะครับบอกว่ามวยเขมรนะเป็นต้นกำเนิดของมวยไทยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับในเพราะปากร้ายอย่างนี้นะครับองค์กรมวยไทยโลกนะครับหรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ นะฮะ World Muay Thai Organization นะฮะสั่งริบแชมป์ฮะรวมทั้งแบนการแข่งขันระดับนานาชาติทั้งหมดนะครับของเตียโกเทเซล่านักชกบราซิลคนนี้นะครับเขาเป็นแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทของ ดับเบิลยู เอ็ม โอ นะครับ
อ่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เข้ากับสุภาษิตไทยปลาหมอตายเพราะปากปากเขาไปทำอะไรมาหรอคะ
ข้อหาคือสร้างความเสื่อมเสียให้กับกีฬามวยไทยฮะพยายามนำกีฬามวยไทยมาสร้างความขัดแย้งและได้รับแรงจูงใจทางการเมืองและไม่เหมือนนักกีฬาพื้นฐานมุ่งเน้นที่จะลดค่ากีฬาแห่งชาติของประเทศไทยกระตุ้นความเกลียดชังนะครับไอ้ตีโก้เนี่ยมันไปบอกว่ากุนขแมร์คือศิลปะการป้องกันตัวกัมพูชาต้นกำเนิดของมวยไทยและเตียโก้จะผลักดันมวยเขมรไปสู่เวทีระดับโลกรวมทั้งช่วงที่คว้าแชมป์ได้มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะด้วยการเอาธงชาติกัมพูชาขึ้นไปชูทำให้องค์กรมวยไทยโลกเนี่ยนะครับมีมติถอดแชมป์ทันทีและแบนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเตียโก้เนี่ยหมดสิทธิ์ต่อยหาเงินในวงการมวยไทยเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเขากำลังระดมออนไลน์ในเขมรอยู่นะเตียโก้จะขอเปลี่ยนชื่อเป็นเขมรแล้วนะครับแล้วได้สัญชาติเขมรด้วยซ้ำไปนะ
แต่เอาจริงๆก็ทราบประวัติเขาว่าเขาก็เคยมาอยู่ในเมืองไทยนานอยู่นะพี่แล้วก็หากินกับการชกมวยไทยอ่ะมันนานอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
โอ้โหเตียโก้นี่นะครับอายุสามสิบห้าปีนะฮะเคยอยู่เกาะสมุยนะและฝึกฝนมวยไทยจนเก่งกาจแล้วก็สอนมวยไทยมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับและที่สำคัญนะมันสักไว้กลางหลังเลยนะครับว่ามวยไทยนะขึ้นชกในเวทีมวยไทยเนี่ยหลายรายการแล้วนะครับตั้งแต่ระดับภูมิภาคระดับประเทศไม่ว่าจะเป็นไทยไฟท์มวยช่องแปดมวยไทยไฟเตอร์ เอ็กซ์ นะครับและตีโก้เนี่ยซึมซับการต่อสู้ของกุนขแมร์หรือโบกาตอเนี่ยในประเทศกัมพูชาในระยะหลังนะครับ จนกระทั่งรองประธานมวยของเขมรเนี่ยนะฮะมอบของขลังให้เขาไปต่อสู้ที่เยอรมันทำให้เขาหลงไหลการต่อสู้ของกุนขแมร์ในลำดับต่อมาครับ
ก็เลยกลายเป็นที่มาที่ทำให้พูดแบบนี้ทำแบบนี้แล้วก็กลายเป็นโดนแบนแต่เขาก็อยากจะชี้แจงนะคะเขาบอกว่ามากล่าวหาเขาว่าเขามุ่งร้ายแบบนี้เขาต้องการจะชี้แจงแล้วไอ้การกระทำแบบที่ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ทำเนี่ยมันเป็นการทำที่โลกรังเกียจ
เขาแถลงการนะฮะว่าเขาพยายามจะติดต่อโทรทัศน์บราซิลและจะให้สัมภาษณ์นะฮะเพื่อแก้ต่างในเรื่องนี้นะครับและเขาชี้แจงแถลงข่าวที่กัมพูชาว่าการยึดเข็มขัดแชมป์โลกเนี่ยเป็นการเลือกปฏิบัติที่โลกรังเกียจอย่างที่คุณบอกฮะหลังจากนี้เขาจะอยู่อาศัยในเขมรตลอดชีวิตและถือว่ากัมพูชาเป็นบ้าน เป็นเป้าหมายหลักของเขาในการส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ของกุนขแมร์นะฮะและจะดำเนินงานมีกองทุนเพื่อฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของเขมรต่อไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะตอนนี้ไปเป็นคนเขมรแล้วนะครับ
ก็คือได้สัญชาติอย่างที่พี่บอกนี่คือคนกัมพูชานี่เขาแบบอ้าแขนรับแบบโอบกอดด้วยความอบอุ่นอะไรแบบนี้เลยไหมคะ
ครับสมเด็จฮุนเซนมอบสัญชาติให้ฮะและมอบเงินให้อีก สองหมื่น เหรียญประมาณ เจ็ดแสน บาทนะครับนะสนับสนุนให้เขาทำกิจกรรมต่อในกัมพูชาและมีข้อมูลว่าตอนนี้เขาเดินสายขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนในกัมพูชาเยอะมากนะครับแฟนชาวกัมพูชาในเพจ World กุนขแมร์ Promotion เนี่ยนะครับมีคนติดตามอยู่ สี่แสน กว่าเนี่ยบอกว่าไม่พอใจนะครับที่นักกีฬากุนขแมร์ถูกสถาบันองค์กรมวยไทยโลกดูหมิ่นและเลือกปฏิบัติด้อยค่าและถอนแชมป์ไทยใช้กลยุทธ์ข่มขู่ไม่ต่างชาติกล้าเป็นตัวแทนกุนขแมร์ ชาวต่างชาติเหล่านี้ต้องกลัวองค์กรมวยไทยโลกมากขนาดนั้นเลยหรือนะครับนี่พี่น้องชาวเขมรเขาตั้งคำถามนะครับ
ไหนๆก็พูดเรื่องกุนขแมร์กับมวยไทยมาแล้วใกล้จะแข่งซีเกมเข้าไปทุกทีสถานการณ์การแข่งขันเอาเฉพาะมวยเนี่ยนะที่ไม่รู้จะเรียกมวยอะไรก็แล้วแต่
เขาเรียกกุนขแมร์นี่ครับ
อากุนขแมร์ก็ได้เรียกตามเขานะ
ครับ
สถานการณ์การแข่งขันในซีเกมครั้งนี้เป็นยังไงแล้วคะ
ก็วันที่ห้าถึงสิบเจ็ดพฤษภาคมนี้จะเริ่มแข่งขันนะครับสหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติเนี่ยประกาศว่ามีเจ็ดชาติเข้าแข่งขันแน่นอนนะครับคือเขมรลาวอินโดเมียนมาฟิลิปปินส์เวียดนามและมาเลเซียนะครับส่วนสามชาติที่ไม่เข้าร่วมคือไทยนะครับที่ประกาศไม่ร่วมสหกรรมบรูไนส่วนติมอร์เลสเต้เนี่ยผมว่าเขาไม่มีนักกีฬาเขาแข่งขันมากกว่านะครับหลักๆก็น่าจะเป็นไทยกับบรูไนนะฮะก็จะชิงกันทั้งหมดสิบเก้าเหรียญทองนะครับเขาประกาศกล้องเลยนะครับสหพันธ์กุนขแมร์บอกว่าชาติที่ส่งแข่งไม่กลัวคำขู่แบนของอิฟมาสหพันธ์มวยไทยนานาชาติต้องรอดูว่าอิฟมาจะมีการแบนชาติที่ลงแข่งกุนขแมร์หรือไม่นะครับ
แต่ก็ดูท่าทีของสหพันธ์มวยไทยนานาชาตินี่ไม่ได้สนใจคำขู่ของกัมพูชาเลยนะคะเพราะมีการจัดแข่งชนซีเกมไปเลย
นอกจากไม่กลัวไม่สนใจแล้วขิงกลับเลยนะครับก็จัดแข่งขันที่คุณบอกฮะสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติอิฟมาเนี่ยนะครับประกาศจัดศึกชิงแชมป์โลกระหว่างวันที่สี่ถึงสิบสามพฤษภาคมที่กรุงเทพนะครับเป็นช่วงเวลาเดียวกับแข่งขัน โบกตแข่งขันกุนขแมร์เลยนะฮะในซีเกมเนี่ยพอดีเลยนะครับและมีชาติที่เข้าร่วมแข่งขันร้อยประเทศจากห้าทวีปนะครับเห็นไหมฮะกลัวที่ไหนครับจัดแข่งขันชนไปเลยนะครับ
ในเมื่อยังถกเถียงกันอยู่แบบนี้แล้วเราก็ไม่ได้กลัวอะไรกับเขาสหพันธ์ก็ไม่ได้กลัวอะไรกับเขาตอนนี้คำถามสำคัญเราสรุปได้อย่างกุนขแมร์มวยไทยใครมาก่อนกัน
หลักฐานที่ชัดเจนคือมันมีพร้อมกันนั่นแหละมันมีมาด้วยกันฮะมันร่วมอุษาคเนย์ด้วยกันร่วมอู่ข้าวอู่น้ำด้วยกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันเคยรักกันมามั่นยืนนะครับเคยไปมาหาสู่กันและศิลปะหลายๆอย่างมันก็คล้ายเคียงกันแม้แต่การวงการไหว้อะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะไอ้เรื่องกุนขแมร์ก็ดีมวยไทยก็ดีมันมีทั้งคู่อะเอางี้ดีกว่ากลับบ้านใครบ้านมันแล้วก็ <laughs> ไปทำให้มวยของตัวเองเนี่ยมันได้รับความนิยมระดับโลกอย่างนั้นผมว่า work กว่าครับ
อีกหนึ่งดราม่าที่เกิดขึ้นช่วงนี้แล้วก็จะเรียกว่าเป็นประเด็นที่หลายคนกังวลด้วยเพราะมันใกล้จะเลือกตั้งเข้าไปทุกทีแล้วค่ะพี่กับการจัดการการเลือกตั้งของกกตชุดนี้ชุดเดียวกับปีหกสองอุ้ยสารพัดเรื่องเลยพี่ไม่มีการรายงานผลแบบเรียลไทม์เพราะประหยัดงบนะบัตรเลือกตั้งที่ไม่มีไม่มีชื่อไม่มีโลโก้พรรคอย่างนี้ลงทะเบียนล่วงหน้าทำไมถึงไม่ขยายไปถึงสิบสี่เมษายนกับเรื่องสำคัญทำไมบินไปดูงานต่างประเทศกันช่วงนี้
ครับ เขาออกมาแก้ตัวแล้วเนี่ยฮะกกตออกมาแล้วนะฮะเขาบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศ เป็นคนนะฮะให้ไปเองนะครับเป็นคนเชิญนะพูดกันตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าเขาอยากไปดูการเลือกตั้งนอกอาณาจักรนะนอกอาณาจักรไปแอฟริกาไปยุโรปไปยุโรปเหนือไปกันดีๆนะไปกันทีสิบกว่าวันนะกำลังจะเลือกตั้งแล้วนะครับไปฮะบอกว่าไม่มีเงินนะนับคะแนนแบบเรียลไทม์หน้าจอให้ชาวบ้านดูคะแนนต่อคะแนนเนี่ยนะครับแต่มีเงินไปดูงานเฉยเลยครับนะแล้วเขาบอกว่าอ่ะเขาเชิญไปเขาบอกว่าถึงแม้จะไปเมืองนอกก็สามารถประชุมผ่านอิเล็กทรอนิกส์ได้ประชุมผ่านวิดีโอคอลได้นะครับเพราะนั้นไม่ได้มีปัญหาเรื่องอะไรเลยนะครับแล้วเป็นเรื่องที่กกตทำทุกปีทำทุกครั้งก่อนเลือกตั้งต้องไปดูก่อนนะครับว่าเขาทำยังไงมีปัญหาอะไรไหมจะได้เอามาแก้นะครับอันนี้ลืมไปนะครับว่ากกตเนี่ยออกระเบียบไปหมดแล้วและระเบียบอะไรที่ออกไม่เคยฟังใครเขาเลยนะฮะออกมาแล้วก็ดันดื้อให้ทำอยู่งั้นนะระเบียบออกไปแล้วฮะไปดูงานมาแล้วจะมาแก้อะไรครับพี่น้องครับเท่ากับไปดูเฉยๆนะครับนะฮะต่อให้แก้ตัวไปมันก็ฟังไม่ขึ้นหรอกครับเพราะว่าเงินที่ไปดูงานเนี่ยจริงๆเอามารายงานแบบคะแนนเรียลไทม์ก็ยังได้นะยี่สิบกว่าล้านเท่านั้นเองครับ
หรือเขาจะไปดูงานในกรณีในประเทศที่เขามีคนไทยอยู่ในนั้นไงพี่เราจะต้องเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรอ่ะเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวข้องกับการมาปรับเปลี่ยนอะไรในเมืองไทยมันเป็นเรื่องของคนไทยที่อยู่ต่างแดนแต่ก็ถ้าเป็นเหตุผลนี้ไปดูประเทศหน่อยฮังการีสโลวาเกียเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์ออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกานี่คนไทยอยู่เยอะเหรอคะ
โอ้โหประเทศนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่รู้คนไทยอยู่เยอะแค่ไหนนะแต่มันสวยมากประเทศนี้นะภูเขาน้ำตกบ้านเมืองนะอาหารรสโอชาทั้งนั้นเลยนะครับก็คงจะอร่อยคงจะแซ่บกันน่าดูนะ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ร้อนไปจนถึงพี่ศรีละพี่ศรีสุวรรณจรรยานักร้องของเราล่าสุดนี่ไปบอกเลยนะบอกว่านี่กกตหกคนที่เดินทางไปเนี่ยจะต้องโดนฟันนะละเลยหน้าที่นะ
ครับ ครับคุณศรีสุวรรณเนี่ยนะผมเพิ่งเห็นจะทำอะไรเขาท่ากับคนนี้นะไปร้องปปชแล้วนะครับให้ฟันวินัยหกกกตนะที่ไปยุโรปไปอะไรกันเนี่ยนะครับละเลยการปฏิบัติหน้าที่นะฮะแทนที่จะอยู่ดูแลจัดการเลือกตั้งนะครับไปกันทีเป็นสิบวันอย่างนี้นะครับแล้วกลับมามีประชุมนัดเดียวยี่สิบห้าเมษายนเดี๋ยวเจ็ดพฤษภาเลือกตั้งแล้วนะครับแล้วคนร้องเรียนเต็มไปหมดเลยว่าสองเรื่องใหญ่ๆเนี่ยนะครับเรื่องเลือกตั้งล่วงหน้า คนมาอยากจะเลือกตั้งล่วงหน้ามาลงระบบระบบกกตล่มครับล่มแล้วคนลงทะเบียนไม่ได้นะครับไม่ยอมขยายเวลาออกนะครับล่าสุดกกตมาบอกว่าอ๋อไอ้ที่ลงได้ก็มีเป็นสองล้านไอ้ที่ลงไม่ได้เดี๋ยวพิจารณาให้ก็ได้นี่กกตอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรืออีกเรื่องหนึ่งฮะเขาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนโยบายเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทเขาก็ร้องเรียนกกตไปนะฮะว่ากกตจะวินิจฉัยว่าอย่างไรนะครับมันเป็นไปได้แค่ไหนจะได้ออกกฎออกมาตรการให้นะฮะและเรื่องที่กกตควรจะต้องทำที่สุดคือเรื่องพวกนี้มันต้องมีคนอยู่ประชุมเกินครึ่งหนึ่งที่จะต้องประชุมนะครับ ต่อให้บอกว่าแหมสามารถวิดีโอคอลประชุมได้ขอโทษนะ คุณนะวิดีโอคอลประชุมกับพวกสถานทูตต่างประเทศที่คุณไปเที่ยวก็ได้คุณไม่ต้องไปก็ได้ครับ ไม่ต้องไปดูงานนะวิดีโอคอลดีกว่านะครับเขามีปัญหาอะไรฮะพวกสถานทูตฮังการีฮะสถานทูตสวิตนี่นะครับสถานทูตแอฟริกานะครับเหมือนกันนะครับกกตพูดไปพูดมางูมันก็พันอยู่ที่คอเนี่ยนะครับ
เจ็ดคนนะที่เป็นกกตตอนนี้นะคะแต่เดินทางไปหกคนเพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของที่พี่ว่าเนี่ยก็ต้องอยู่ในประเทศไทยสี่คนใช่ไหมคะแต่ว่าไปหกคนเหลืออยู่ในประเทศไทยหนึ่งคนอันนี้ก็ไม่เข้าเกณฑ์แล้วสิ
ครับ ผมคิดว่าเขาอาจจะวางแผนการเลือกตั้งไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเลือกตั้งแบบสองสีนะครับและไม่มีชื่อพรรคนะฮะไม่มีโลโก้พรรคด้วยนะครับจำเลขแล้วเข้าไปกากันเอาเองนะครับเดี๋ยวจำเลขปาร์ตี้ลิสต์สลับกับเลขเขตเละเทะอีลุงตุงนางไปหมดเลยนะครับเขาบอกว่าเพื่อจะประหยัดงบประมาณอย่างนี้เป็นต้นนะครับขอโทษนะงบประมาณที่ควรประหยัดก็ไม่ประหยัดนะครับไอ้ที่ควรจะใช้ก็ไม่ใช้นะเขาให้เงินมาตั้ง หกพัน ล้านนะครับกกตครับ